สวัสดีครับ ทางเรา 888 Go ขอแนะนำระบบใหม่ ฝากถอนออโต้เพียง 5 วินาทีสำหรับ 888 Go คุณสามารถสมัครสมาชิกฟรี ผ่านหน้าเว็บไซต์ของเราด้วยตัวเองง่ายๆ เพียงแค่กดคำว่าสมัครสมาชิก ใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณ รอรับรหัส OTP ผ่านทาง SMS ใส่รหัส OTP ที่ได้รับแล้วกดยืนยัน เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากรอกข้อมูลของเรานะ จากนั้นให้เลือกธนาคารของคุณ เพื่อทำการฝากและถอน และใส่เลขที่บัญชีให้ตรงกับข้อมูลของคุณ ส่วนคุณลูกค้าที่สมัครผ่าน True Money Wallet ทางเราก็มีระบบเพื่อรองรับด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้แล้วครับ เมื่อเข้ามาในหน้าเว็บไซต์จะเห็นได้ว่าทางเราได้รองรับค่ายกีฬา คาสิโน และเกมชั้นนำระดับพรีเมียมอีกมากมาย อาทิเช่น Sexy Baccarat SA Gaming Slot รวมแล้วมากกว่า 300 เกม คุณลูกค้าสามารถเลือกเล่นเกมไหนก็ได้ภายในเว็บไซต์ของเรา โดยที่ไม่ต้องโยกเงินเลย หากใครต้องการสมัครหรือสอบถามเพิ่มเติมใด ๆ ติดต่อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทางเรามีแอดมินสาวสวยคอยให้บริการ 24 ชั่วโมง